หกสิบ วิกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับ ก็จริงๆแล้วเมื่อทุกครั้งในการแข่งขันนะครับ เมื่อก็ตามแต่เนี่ยที่ความคาดหวังของเรานี่มันเริ่มทำงานนะในสภาวะที่ความกดดันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโดนนำบวกกับผิดพลาด แล้วก็การเล่นไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเองเราจะเห็นแววตาของตัวนักกีฬาเนี่ยที่มันผิดออกไป มีความคลุมเครือสงสัยกังขาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับมันมันพอผสมกับการเล่นที่สูสีมากขึ้น ความกลัวความพ่ายแพ้ก็มากขึ้นนะครับ ซึ่งมันทำให้ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันทับถมเราเป็นตะกอนจนกระทั่งเราหายใจไม่ออก แล้วทุกอย่างนะฮะมันก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับ ความมั่นใจที่เคยมีมันจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยิ่งมันจะเกิดโมเมนตัมแรงเหวี่ยงไปแรงเหวี่ยงมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยพังได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้นี่เองครับ นักกีฬาจำเป็นที่ต้องหนึ่งคือรู้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นสองเมื่อรู้เสร็จเนี่ยจะต้องวางมันได้ คือใช้ว่า let it go นะครับ ปล่อยมันไป let it be มันเป็นอย่างนั้น และสำคัญคือกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำนะครับ เมื่อสูสีมากเท่าไหร่ก็ตามแต่ หายใจคุมนะครับ ตัวเองดึงตัวเองกลับมาไม่ให้ drive ตัวนี้มันพุ่งจนเกินโซนนะครับหกสิบวิกับหนูสปอร์ตไซโคครับ